อยากเป็นเจ้าของ ห้า แบรนด์ดังแฟรนไชส์ ทรูคอฟฟี่ คาเฟ่ อเมซอน กาแฟดอยช้าง แบล็คแคนยอน อินทนิล คอฟฟี่ ต้องดู ปัจจุบันในประเทศไทยมีแบรนด์ร้านกาแฟอยู่มากมายจนนับไม่ถ้วน ทั้งขายแฟรนไชส์และไม่ขายแฟรนไชส์ หากเจาะลึกลงไปจะพบว่ากาแฟถือเป็นอีกหนึ่งในตลาดที่มีความเคลื่อนไหวรวดเร็ว และมีอุณหภูมิการแข่งขันที่ร้อนแรงโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตลาดกาแฟไทยมีมูลค่าตลาดรวมอยู่ที่ หกหมื่น ล้านบาท แบ่งกาแฟดื่มในบ้าน สามหมื่นสามพัน ล้านบาท ที่เหลือเป็นตลาดดื่มนอกบ้าน หากใครที่อยากเป็นเจ้าของร้านกาแฟชื่อดังของเมืองไทย วันนี้เว็บไซต์ ThaiFranchiseCenter มีข้อมูลแบรนด์แฟรนไชส์ร้านกาแฟชื่อดังมานำเสนอให้ทราบ เพื่อเป็นข้อมูลพิจารณาประกอบการคัดเลือกลงทุนแฟรนไชส์ร้านกาแฟกันค่ะ หนึ่ง ทรูคอฟฟี่ ทรูคอฟฟี่ แบรนด์แฟรนไชส์ร้านกาแฟสดระดับพรีเมียม ทำการตลาดมากกว่า สิบห้า ปี อยู่ภายใต้การดำเนินงานของบริษัท True Lifestyle Retail จำกัดในเครือ ซี พี ปัจจุบันนอกจากจะเปิดร้าน ทรูคอฟฟี่ ธรรมดาทั่วไปแล้ว ยังปรับกลยุทธ์รับมือการแข่งขันของตลาดกาแฟเมืองไทย โดยการส่งโมเดล ทรูคอฟฟี่ Go มาเจาะตลาดกลุ่มคนรุ่นใหม่ตามออฟฟิศสำนักงาน และแหล่งที่มีคนพลุกพล่านให้มากขึ้นจากเดิมที่จะเน้นขยายสาขาตามห้างสรรพสินค้าเป็นหลัก ทรูคอฟฟี่ เกิดขึ้นที่สาขาแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ทรูคอฟฟี่ ไม่ใช่มีดีแค่กาแฟเท่านั้น แต่บริษัทยังใส่ใจในทุกความต้องการของลูกค้า ทั้งในเรื่องของบรรยากาศร้านที่เน้นถึงการได้มานั่งพักผ่อนคลายความเมื่อยล้าด้วยโซฟานุ่มๆหย่อนใจ กับเครื่องดื่มรสชาติกลมกล่อม อิ่มท้องกับอาหารและขนมแสนอร่อย ที่เป็นสูตรเฉพาะของบริษัท โดยปัจจุบันมีสาขามากกว่า ห้าสิบแปด สาขาสำหรับรูปแบบการลงทุน ค่าแฟรนไชส์แรกเข้า ห้าแสน บาท งบลงทุนทั้งหมดประมาณ สอง ล้านไปจนถึง สามล้านห้าแสน บาท อายุสัญญา หก ปี สนใจลงทุนแฟรนไชส์สอบถามโทร ศูนย์สอง หกสี่เจ็ด ห้าสี่เจ็ดสี่ โทรศัพท์มือถือ ศูนย์แปดหก ห้าสี่สี่ ศูนย์ห้าหกศูนย์ สอง แบล็คแคนยอน แบล็คแคนยอน แบรนด์แฟรนไชส์ร้านกาแฟและอาหาร อยู่ภายใต้การดำเนินงานของบริษัท แบล็คแคนยอน ประเทศไทยจำกัด ก่อตั้งเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เพื่อประกอบธุรกิจด้านอาหารและเครื่องดื่ม ให้บริการกาแฟคุณภาพสูง และอาหารนานาชนิด โดยมีวิสัยทัศน์การเป็นผู้นำธุรกิจร้านกาแฟและอาหารในภูมิภาคเอเชีย ด้วยการสร้างพัฒนาและรักษาคุณค่าแก่ลูกค้า คู่ค้า เพื่อนร่วมงาน สังคม และองค์กรในรูปแบบที่บริษัทบริหารงานเอง รวมถึงร้านแฟรนไชส์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ จนสามารถกล่าวได้ว่า แบล็คแคนยอน นั้นเป็นธุรกิจคนไทยรายแรก ที่บุกเบิกธุรกิจร้านกาแฟ จนกลายเป็นตำนานของธุรกิจ ความสำเร็จของ แบล็คแคนยอน เกิดขึ้นทั้งในระดับองค์กรและระดับนานาชาติ รวมทั้งการพัฒนาบุคลากร โดยการส่งเสริมให้บาริสต้าและเชฟ เข้าร่วมการแข่งขันในเวทีต่างๆ ได้รับรางวัลแชมป์โลก และแชมป์ประเทศไทยหลากหลายรางวัล ซึ่งเป็นสิ่งที่ยืนยันคุณภาพได้เป็นอย่างดี แต่สิ่งที่ แบล็คแคนยอน ให้ความสำคัญมาเสมอ ก็คือการจัดกิจกรรมการตลาด การตอบแทนสังคมอย่างต่อเนื่อง เพื่อร่วมสนับสนุนสังคมไทยให้เข้มแข็ง ความสำเร็จในวันนี้ แบล็คแคนยอน ยังคงมุ่งมั่นรักษาความเป็นที่หนึ่งในธุรกิจ ร้านกาแฟและอาหารคุณภาพเยี่ยม ปัจจุบันมีมากกว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สาขา ทั้งในประเทศและต่างประเทศ รูปแบบการลงทุนค่าแฟรนไชส์แรกเข้า แปดแสน บาท งบลงทุนทั้งหมด แปดแสน ไปจนถึง หนึ่งล้านบาท อายุสัญญา สิบ ปี สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์สอง สามเจ็ดศูนย์ สามสามศูนย์หก ถึงเจ็ด ศูนย์สอง สามเจ็ดหก ศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่ ถึงแปด โทรศัพท์มือถือ ศูนย์แปดหนึ่ง แปดสามเก้า เก้าสามหนึ่งแปด สาม ดอยช้างคาเฟ่ กาแฟดอยช้างแบรนด์แฟรนไชส์ร้านกาแฟ อยู่ภายใต้การดำเนินงานของบริษัทดอยช้างคอฟฟี่ออริจินอลจำกัด ผู้ผลิตแปรรูปและจัดจำหน่ายกาแฟดอยช้าง กาแฟอาราบิก้าชนิดพิเศษคุณภาพสูง จากแหล่งผลิตเฉพาะบริเวณดอยช้างแหล่งเดียวเท่านั้น ฐานการผลิตและแหล่งเพาะปลูกหมู่บ้านดอยช้าง ตำบลวาวี อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงรายกาแฟดอยช้างได้พัฒนากระบวนการผลิตมาอย่างต่อเนื่อง เป็นระยะเวลามากกว่า สิบห้า ปี จนได้มาตรฐานและเป็นที่ยอมรับทั้งในและต่างประเทศ ว่าเป็นกาแฟชนิดพิเศษคุณภาพสูง โดยการดำเนินการจากความร่วมมือของพี่น้องชาวดอยช้าง ในการตั้งใจที่จะผลิตกาแฟคุณภาพ และการเอาใจในมาตรฐานทุกๆด้าน ทางบริษัทดอยช้าง คอฟฟี่ ออริจินอล จำกัด ได้ลงทุนในระบบการจัดการหลังการเก็บเกี่ยวแบบเต็มรูปแบบไปจนถึงระบบการคั่วกาแฟและบรรจุภัณฑ์ เพื่อส่งมอบสินค้าให้บริษัทในเครือดำเนินการจัดจำหน่ายต่อไป ปัจจุบันมีมากกว่า หนึ่งร้อย สาขา รูปแบบการลงทุนค่าแฟรนไชส์แรกเข้า สามแสน บาท งบลงทุนทั้งหมด หนึ่งล้านเจ็ดแสน ไปจนถึง สองล้านสามแสน บาท อายุสัญญา ห้า ปี รีโนเวททุก สาม ปี สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์สอง เก้าสามหนึ่ง หนึ่งแปดศูนย์สี่ โทรศัพท์มือถือ ศูนย์เก้าแปด แปดสองหก ห้าแปดศูนย์เจ็ด สี่ คาเฟ่ อเมซอน คาเฟ่ อเมซอน แบรนด์แฟรนไชส์ร้านกาแฟที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในเมืองไทย อยู่ภายใต้การบริหารของบริษัทลูกของปตท.หรือบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัด หรือ พี ที ที โอ อาร์ ซึ่งเพิ่งจะเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยไปเมื่อไม่นานมานี้ โดยคาเฟ่ อเมซอน ถือเป็นคู่แข่งสำคัญของ Starbucks Coffee ในปัจจุบัน ร้านกาแฟคาเฟ่ อเมซอน ถือกำเนิดขึ้นครั้งแรกในปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบห้า จากวิสัยทัศน์ของผู้บริหารบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ที่เล็งเห็นถึงโอกาสในการเพิ่มศักยภาพทางการตลาดของสถานีบริการน้ำมันปตท.จึงได้วางแนวคิดให้เป็นธุรกิจหนึ่งในสถานีบริการน้ำมันปตท.ที่สร้างรายได้ให้กับสถานี และตอบสนองต่อไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคและคนเดินทางได้มากขึ้น การสร้างแบรนด์คาเฟ่ อเมซอนเริ่มต้นจากแนวความคิดที่ว่าประเทศบราซิล ซึ่งเป็นต้นตำรับกาแฟและดินแดนแห่งนี้ก็มีป่าอเมซอน อันเป็นสุดยอดแห่งป่าดงดิบธรรมชาติของโลก ที่อุดมไปด้วยเสน่ห์ของธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ ซึ่งมีทั้งพืชพันธุ์แมกไม้ สายน้ำ สัตว์ป่านานาชนิด และยังเป็นแหล่งผลิตอากาศอันบริสุทธิ์ แนวความคิดนี้จึงถูกนำมาเพื่อสร้างสรรค์เป็นร้านกาแฟที่มีบรรยากาศร่มรื่น เย็นสบาย ด้วยร่มไม้และน้ำล้อมรอบโดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ร้านคาเฟ่ อเมซอนถูกพัฒนาให้เป็นจุดนัดพบ แหล่งพักผ่อน สำหรับคนเดินทาง ตกแต่งด้วยโทนสีเขียว นำเสนอภาพลักษณ์แนวธรรมชาติ โดยใช้สวนหย่อมและน้ำพุเพื่อสร้างบรรยากาศร่มรื่น เย็นสบาย ความรู้สึกที่ผ่อนคลาย ซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ของร้านคาเฟ่ อเมซอน เสมือนเป็นโอเอซิสของคนเดินทาง และด้วยเอกลักษณ์รสชาติเครื่องดื่มกาแฟที่เข้มข้น จึงได้กลายมาเป็นสโลแกนที่ว่า Taste of Nature ปัจจุบันมีมากกว่า สามพันสี่ร้อยสี่สิบ สาขา รูปแบบการลงทุนค่าแฟรนไชส์ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท งบลงทุนทั้งหมด สองล้านสี่แสน บาท ไปจนถึง สี่ล้านสองแสน บาท อายุสัญญา หก ปี รีโนเวททุก สาม ปี ห้า อินทนิล คอฟฟี่ ปัจจุบันแบรนด์แฟรนไชส์ร้านกาแฟสดอินทนิล บริหารงานโดยบริษัทบางกอกรีเทลจำกัด ซึ่งประสบความสำเร็จทั้งในและนอกสถานีบริการน้ำมันบางจากกว่า สี่ร้อยแปดสิบ สาขาทั่วประเทศ ถือเป็นคู่แข่งที่คาเฟ่ อเมซอนจะมองข้ามไม่ได้ กาแฟอินทนิลนั้นถือเป็นแบรนด์กาแฟระดับแนวหน้าของเมืองไทยไปแล้ว เพราะเป็นธุรกิจที่เปิดมานานกว่า สิบห้า ปี ได้ส่งมอบความสุขให้กับลูกค้าทั่วประเทศ ผ่านจำนวนสาขาแฟรนไชส์ที่มีมากกว่า ห้าร้อยสามสิบ สาขาทั้งในปั๊มน้ำมันและนอกปั๊มน้ำมัน นอกจากอินทนิลจะเป็นแบรนด์ร้านกาแฟของคนไทยที่ให้ความสำคัญในการใส่ใจสิ่งแวดล้อม รวมถึงการตกแต่งร้านที่สร้างบรรยากาศให้ลูกค้าได้รู้สึกผ่อนคลาย โปร่งสบาย ซึ่งทางอินทนิลได้ใช้วัตถุดิบกาแฟอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้รสชาติกาแฟอร่อย หอมกลุ่น นุ่มละมุน รวมถึงได้มีเมนูเครื่องดื่มและอาหารว่างที่หลากหลาย รูปแบบการลงทุนค่าแฟรนไชส์แรกเข้า สองแสน บาท งบลงทุนทั้งหมด หนึ่งล้านบาท ไปจนถึง สองล้านบาท ขึ้นอยู่กับขนาดพื้นที่ อายุสัญญา หก ปี เงินประกัน หนึ่งแสน บาท สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์สอง สามห้าห้า แปดสี่ศูนย์ศูนย์ ได้เห็นประวัติและข้อมูลการลงทุนแฟรนไชส์ร้านกาแฟสดระดับพรีเมียมของเมืองไทยกันแล้ว ใครชอบแบรนด์ไหนก็อย่าลืมศึกษารายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับขั้นตอนการลงทุนแฟรนไชส์ที่ชอบอย่างละเอียดอีกครั้ง หรือติดต่อสอบถามบริษัทเจ้าของแบรนด์แฟรนไชส์ได้โดยตรง เพราะการลงทุนแฟรนไชส์แม้ว่าจะเป็นการซื้อระบบที่สำเร็จมาแล้ว แต่ก็ยังมีความเสี่ยงด้วยเช่นกัน
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ